นะครับมามานี่มานี่มานี่แล้วก็มานี่มานี่ นะครับบ่อเก้ากะห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อบอหนึ่งสองเก้ากะหนึ่งสองห้า จัดครับท่านผู้ชมเนาะเห็น ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่เคารพรักนะครับสู่หม่องสู่บอลเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามื่อนี้นะครับผมนะครับป้าพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ เอ่อที่ให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับแม่นกล้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อันซื้อกล้วยนี่แอดกับบ่มั่นใจเด้ นะครับว่าเป็นเป็นกล้วยอหย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ เอ่อสีแม่นเล็บมือนางบ่ครับท่านผู้ชมเนาะคล้ายๆอยู่นะแต่ว่าหน่วยมันขึ้นหน่อยแต่มันประมาณนี้บ่ <laughs> เนาะนะครับ เออนะครับเดี๋ยวเอ่อเว้าสู่ฟังเนาะเพราะว่าแอดเอิ้นถือบ่นะครับว่าเป็นกล้วยเล็บมือนางบ่ นะครับมันมันสุกแห้งนะครับจนมันมันคูออกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเออนะครับเป็นไดมาเนาะนะครับเอาฟังนี่แม่นเอ่อบักม่วงนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าในงวดที่สามหนึ่งนะครับแอดก็ได้เลขจากมะม่วงคือกันนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เข้าเนาะงวดนั้นเนาะครับเอ่ออาจารย์ต้นเก็บบักม่วงให้มาอยู่สามหนึ่ง นะครับแต่ว่าบ่เข้านะครับมื้อนี้เพิ่นเก็บมาแต่สวนนะครับมันหล่นเนาะ นะครับก็อ่าสิมาเว้านะครับ สู่ฟังนะครับว่ามื้อนี้นะครับแอดมี อ่าเลขนะครับที่ขึ้นอยู่กับกล้วยนะครับกล้วยตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าเป็นกล้วยอืมสีสีแมนเล็บมือนางบ่ <laughs> ท่านใดฮู้ก็บอกแอดนำแหน่เด้อแอดอาจสิ เอ่อเอิ้นผิดบ่นะครับ เอ่อก่อนสิเข้าเรื่องนะครับท่านผู้ชมนะครับขอเว้าจักหน่อยนึงเนาะนะครับว่า อันตัวเลขนะครับที่แอดนะครับเคย เอ่อเอาลงเนาะนะครับเกี่ยวกับเอ่อหมากไม้ผลไม้นี่ไหม มีอยู่เที่ยวเอ่อเทื่อนึงนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เอ่อกล้วยที่แอดไปอยู่ที่ ขึ้นศาลพระภูมินะครับท่านผู้ชมนะครับด้นละละครับคลิปนะครับที่เลขออกหาสามตอนนั้นเนาะ นะครับเพิ่นเขียนไว้ในกล้วยนะครับ ลักษณะนี่ ก็บ่ฮู้ว่าไผเขียนนะครับแต่ว่าเบิ่งลักษณะของตัวเลขแล้วนะครับแอดว่ามีคนเขียน นะครับแต่ก็บ่ฮู้ว่าเริ่มต้นนะครับมันเพิ่นเขียนมาแต่ไสเนาะ นะครับหวีนั่นนะครับเป็นเลข ห้าสามอีหลี นะครับแอดเอาลงแอดกระยานถือดาวอยู่เลย <laughs> นะครับแต่ว่านะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่พวกผมนะครับ หลายๆช่องนะครับเฮ็ดกะ หาแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ยอมรับนะครับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่มันเกี่ยวกับตัวเลขนะครับเฮาก็พยายามนำเสนอเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า นะครับอันนี้ก็ต้อง ใส่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเอาเองเนาะนะครับเพราะว่าพวกผมนี่ก็ยอมรับตรงๆว่าหาแนวทาง นะครับบ่มีไผหูนะครับว่าเลขมันสิเอ่อมาตัวใดเนาะ นะครับฉะนั้นก็สิ่งที่มันบ่งบอกว่าอ่าเป็นมีตัวเลขนะครับก็สิพยายามนำเสนอนะครับแต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านั่นก็ อีกอีกเรื่องนึงเนาะนะครับก็เอาเว้าให้เข้าใจตรงกันนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ งวดนั้นปรากฏว่าเลขออกห้าสามอีหลีไหม <laughs> เลขอยู่ในหวีกล้วยนะครับแต่ว่าหลายคนก็ว่ามีคนเขียนบ่นะครับอืมนะครับ ก็สรุปแล้วคนสิเขียนหรือบ่เขียนก็บ่จัก นะครับแต่ว่าเลขมันออกอีหลีนะครับห้าสามเนาะนี่ก็เว้าประสบการณ์นะครับให้ให้ให้ฟังเนาะนะครับก่อนดี แอดสีเว้านะครับมื้อนี้ก็ เห็นเลขนะครับอยู่ในกับกล้วยนี่แหละครับท่านผู้ชมกล้วยเล็บมือนางนี่แหละเออนะครับมื้อนี้แอดก็ลงคลิปนะครับเออเว้าแล้วนะครับปลาคอเลขอยู่ในปลาคอเนาะหัวปลาคอไหม เออ <laughs> เพื่อนสีสีขาแล้วนะครับท่านผู้ชม เออจากจังใดนะครับไปเห็นเลขขึ้นอยู่กับหัวปลาคอว่าสั่น เออเพื่อเอิญว่าขาดมันสิบ่ตายแม่ท่านผู้ชมเนาะ อืมมื้อนี้วันพระใหญ่นำเพิ่นก็เลยบ่ขาเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืมไอแอดลงไปแล้วเนาะนะครับนั่นก็ เบิ่งแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ามาเว้านะครับเดี๋ยวมันสียาวเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ นะครับท่านผู้ชมนี่กำลังสิเอาไปถิ่มนะครับแม่บ้านแอดว่าสิเอาไปถิ่มนะครับสิเอาไปให้งัวนะครับมันกินบ่ได้เนาะมันเละนะครับ ท่านผู้ชมเห็นคือแอดบ่ นะครับมันคือสีสัตว์ มันชัดเกินบ่ท่านผู้ชม เออเนาะ นะครับท่านผู้ชมว่าบ่แอดว่ามันชัดเกินเนาะนะครับอืมเป็นหนึ่งแหละตัวแรกเนาะ เออหนึ่งนี่บ่ค่อยยาวปานใดนี่ก็โอเคแต่ว่า ก็เห็นเป็นเลขแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สองนี่โอ้ยปานคนเขียนไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับมันคือสีสัตว์คากสัตว์แน่นะครับสอง หนึ่งสอง มาเบิ่งตัวที่สามนี่ออกจากล่างๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าเบิ่งไกลๆนี่ก็ ท่านผู้ชมว่าเป็นเลขตัวไหนเนาะ นะครับ อ่าลองลองว่าเบิ่งนะครับเดี๋ยวหาหา เอ่อปากกาเคยเคย เคยเอาปากกาให้ลุงให้แล้ว นะครับอืมสี่สี่มามาซอยกันเอ่อพิจารณาเบิ่งนะครับท่านผู้ชมพุ่น ข้างเทิง นะครับแต่ว่าหนึ่งกับสองนี่โอเคครับท่านผู้ชมสองนี่ชัดอีหลี นะครับอืมก็เดี๋ยวให้แอดหาปากกาก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นขึ้นไปทั้งเตียง เอามานะครับอืม นะครับเป็นไอ้ไอ้นี่นะครับหนึ่งกับหนึ่งกับสองนี่บ่บ่ต้อง พิจารณาดนนะครับไอ้นี่คือหนึ่ง นะครับไอ้นี่คือสอง นะครับ ไอ้นี่นะครับถ้าเบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมมองนี่แอดว่าจะเป็นเลข ห้าบ่ ถ้าเบิ่งดีๆแอดว่าเป็นเลขหานะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับมันมันสิโค้งมานี่มานี่มานี่แล้วก็มานี่นะครับ หรือสิเป็นเลขแปดบ่ครับท่านผู้ชม อืม มีมีตัวเดียวนะครับบ่บ่ชัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อท่านผู้ชมว่าเป็นตัวใดนะครับแต่ว่าแอดนี่ว่า บ่แปดกับห้าละครับ แต่ความเป็นไปได้นี่ห้านาทีสี่หลายกว่าแปดนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้มองมองนี่นะครับมองนี่นี่คือขึ้นมานี่มาลงมานี่ ลงมานี่แล้วลงมานี่เนาะนะครับ ถ้าเป็นแปดก็ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะมันมันบ่ชัดนะนะครับท่านผู้ชมอยู่นี่เพราะว่ามันมีขีดมามาอยู่นี่นํอยู่ นะครับเป็นวงจังสี่เป็นวงจังสี่นะครับ ท่านผู้ชมว่าสิเป็นอีหยังเนาะนะครับแต่ว่าหนึ่งสองนี่ ชัดแท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอืม นะครับเบิ่งหม่องอื่น นะครับก็ บ่โอเคนะครับบ่บ่ชัดเนาะ นะครับแต่ว่า หาความเป็นไปได้นะครับกับแปดนี่แหละ แต่ว่าหนึ่งสองนี่ สองสิมาหยังครับท่านผู้ชม เก้าวอ แต่แอดว่าหามากกว่าล่ะครับท่านผู้ชม นะครับระหว่างเก้า แปดห้าท่านผู้ชมว่าตัวไหนเนาะ นะครับ สิเจ็ดบอท่านผู้ชม นะครับให้ให้เบิ่งหลายๆให้โดนๆนะครับท่านผู้ชมลองลองตีซอยกันเบิ่งเนาะ พิจารณาซอยแอดเบิ่งครับ แต่ว่าเลขสองเนี่ยมันก็ชัดคักชัดแน่แต่ท่านผู้ชม หนึ่งกับสองนี่ แต่ความเป็นไปได้นะครับแอดว่าหานาสีมาเนาะนี่ ขังเทิงเนาะมานี่แล้วก็ลงมานี่แล้วก็ลงมานี่แล้วลงมานี่เนาะ นะครับบ่หากะเก้า จะเบิ่งดีๆนี่ไอ้ตรงนี้นี่จะเป็น แปดก็ได้นี่ เอาตัวใดดีครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับสิสิเอาเลขใดดีเนาะ แอดว่าเอาเอาของแอดนะครับท่านผู้ชมสิเห็นเป็นอย่างเป็นตัวใดนะแอดบ่ฮู้นะครับแอดขอ เอ่อฟันธงความเชื่อของแอดเนาะ แอดสี่เอาเป็นว่าหนึ่งสองห้า นะครับของแอดนะครับของเอ่อท่านผู้ชมนะครับสิเบิ่งเป็นเห็นเป็นตัวใดนั่นแอดบ่ฮู้ นะครับแต่ให้แอดว่าเนี่ยแอดสิว่า อ่าหนึ่งสอง แล้วก็ห้านะครับตามตามสายตาของแอดนะครับ เอ้ย ถ้าเบิ่งข้างนอกเนาะแอดมาเบิ่งข้างนอกแต่ว่าเออเบิ่งจังสี่เป็นหา เอาเบิ่งจังสี่เป็นหาชัดเจนนะครับแอดมาเบิ่งข้างนอกเนาะ นะครับท่านผู้ชมอาจสิบ่ เบิ่งในกล้องอาจสิบ่ชัดคือแอดเนาะ แต่แอดนี่ ตอนนี้แอดบ่ได้เบิ่งในกล้องนะครับแอดสิเบิ่งเอ่อกล้วยนะครับเบิ่งสายตา เอ่อเอาออกจากกล้องเนาะตรงนี้นะครับ นะครับมามานี่มานี่มานี่แล้วก็มานี่มานี่ นะครับบ่เก้ากะห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อบ่หนึ่งสองเก้ากะหนึ่งสองห้า จัดครับท่านผู้ชมเนาะเห็นเห็นนำกับแอดบ่ นะครับแอดขอเป็นแบ่งรับแบ่งสู่นะครับว่า ถ้าบ่หนึ่งสองห้ากับหนึ่งสองเก้านะครับเพราะว่าเก้านี่มันสิมา เอ่อจังสี่จังสี่นะครับมาเออบ่เดี๋ยวเอาไหมเนาะ เอามาจังสี่มาจังสี่แล้วก็มานี่มานี่นะครับ นะครับท่านผู้ชมเนาะเออจังสี่เห็นเห็นเห็นชัดบ่ครับ เอ่อบ่บ่เก่าก็หาละแอดว่าเนาะนะครับ อืมท่านผู้ชมเห็นอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับก็ลองเอ่อคอมเมนต์นะครับมาบอกหมู่บอกพวกอ่าบอกแอดน้ำแน่นะครับว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะ นะครับอืมไอ้นี่ก็ให้เบิ่งนะครับ เอ่อก็คือแอดว่านะครับก็พยายามนะครับหาแนวทางเนาะ อ่าช่วงนี้ก็เลขสูตรก็หลาย นะครับก็ เบิ่งเบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมเนาะนะครับเพราะว่า แรงตัวเลขสมือก็หลายหม่อง นะครับถ้าสิให้เอาเมื่อสู่ยางนั่น คือสิบ่มีเงินซื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับแอดก็ หาแนวทางนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮา นะครับอืมจะได้ถ้ามักก็ตามเด้อถ้าบ่มักก็ผ่าน นะครับเพราะสิ่งที่แอดนำเสนอนะครับทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้เบิ่งแล้วก็ พิจารณาไปพร้อมๆกันเนาะนะครับท่านอาจสิมีโชคมีลาภกับคลิปนี้ก็ได้เนาะ นะครับถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานนะครับในงวดวันที่สอง พฤษภาคมนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะในวันแรงงานวันที่หนึ่งเนาะ นะครับครับถ่ายสุดสุดท้ายนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายนะครับที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่สิต่อสู้ไปกับโควิดไปนำกันเนาะ นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีเงินใส่ ตลอดปีและก็ตลอดไป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ